ใบเตยเนี่ยร้องไห้อยู่ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยโรคซึมเศร้าของเขามันหนักมากๆ
มันทุก เข้าใจและเห็นใจเนี่ยสำคัญมากๆนะต้องประคับประคองความรู้สึก สวัสดีทุกคนนะคะพี่บอยและจริงใจเล่าค่ะวันนี้พี่บอยขอใช้ ข่าวหนึ่งข่าวที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วหลายคนไม่ได้โฟกัสไม่ได้สนใจนะคะแต่พี่บอยมองว่านี่คือเรื่องที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เป็นตัวอย่างที่มันเป็นอุทาหรณ์สอนใจพวกเราได้และเรื่องนี้เนี่ยพี่บอยก็ผ่านมาคล้ายๆกับใบเตยสุธีวันนี่คือนักร้องสาวคนหนึ่งที่ชีวิตเนี่ยก็เรียกว่าดราม่าสุดหลายๆทางเนาะไม่ว่าจะเป็นการเป็นนักร้องชีวิตของคนเป็นเมียก็ดราม่าสุดและเมื่อเดินทางมาถึงชีวิตของการเป็นแม่เธอก็ดราม่าสุดและวันนี้เรื่องทั้งหมดที่บอยจะพูดมันเกี่ยวข้องกับฟิล์มรัฐภูมิเกี่ยวข้องกับสามีของเขาก็คือดีเจแมนรวมไปจนถึง โรคซึมเศร้าซึ่งโรคนี้รุนแรงกว่าที่หลายคนคิดซึมเศร้าไม่ใช่แค่ความเครียดแต่ซึมเศร้าคือเคมีในสมองผิดปกติพี่บอยเล่าเรื่องนี้อยากให้ฟังจนจบนะคะเป็นเรื่องที่ไกลแต่ใกล้ตัวทุกคนแน่นอนค่ะนี่คือจริงใจเล่าวันนี้นะคะพี่บอยขอให้ทุกคนช่วย follow ช่วยกดติดตาม follow subscribe ได้ไหมคะเป็นกำลังใจให้พี่บอยและทีมงานรวมไปจนถึงขอบคุณผู้สนับสนุนของพี่บอยด้วยนะคะวันนี้แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวสำคัญเลยพาแคร์เบซี่ค่ะตัวนี้เนี่ยพี่บอยพูดมาสม่ำเสมอหาซื้อง่ายๆใน 7-Eleven นะคะพาแคร์เบซี่ Natural Hair Color Cream สีผมเนี่ยจะติด 12 สัปดาห์นะคะติดนานเลยแล้วไม่มีกลิ่นเหม็นเพราะว่าเขาไม่ใส่แอมโมเนียที่สำคัญกว่านั้นก็คือเขาเลือก8สีที่เหมาะกับคนไทยมาให้เราได้ลองใช้กันนะคะพี่บอยอยากให้คุณลองเปิดใจราคาไม่แรงวันนี้พี่บอยไปเซเว่นมา59 บาทเท่านั้นนะคะมีหลายยี่ห้อยอมรับแต่อยากให้ลองพาแคร์เบซี่สักครั้งแล้วคุณจะติดใจเพราะว่านี่คือครีมเปลี่ยนสีผมที่เป็นเอกสิทธิ์สำคัญที่ทำให้ผมเราสวยและทำได้ด้วยตัวเองนะคะใน1ซองเนี่ยมีอุปกรณ์ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองเลยนะคะและย้ำให้ทุกคนสามารถซื้อได้นะคะใกล้ๆเลย 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศรวมไปจนถึงห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านร้านบิวตี้ใกล้บ้านคุณในแต่ละจังหวัดก็มีนะคะและ search คำว่าพาแคร์เบซี่คุณก็สั่งซื้อออนไลน์ได้และง่ายไปกว่านั้น ปักตะกร้าไว้แล้วส่งลิงก์ไว้ให้แล้วคุณก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยนะคะกดปุ๊บของถึงบ้านทันทีค่ะพี่บอยขอบคุณนะคะที่สนับสนุนให้เกิดรายการจริงใจเล่าค่ะ มาเล่ากันเรื่องประเด็นวันนี้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะโฟกัสไปที่ใบเตยสุธีวันซึ่งใช้คำว่าออกจากเรือนจำจากการตัดสินของคดีให้ยกฟ้องอ่ะ มันมีเรื่องราวมากมายพี่ว่าจะเล่าเป็นช็อตๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรเริ่มต้นจากการที่ฟิล์มรัฐภูมินี่ก็คือพระเอกนักร้องซุปตานะคะฝั่งค่าย RS ในอดีตเนาะ ก็เจอกับคุณแมนดีเจแมนมันก็น่าจะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่สุดท้ายเนี่ยดีเจแมนเนี่ยก็เคยไปออกรายการต่างๆเนาะจนสุดท้ายฟิล์มรัฐภูมิอะค่ะ เขาก็เป็นโจทยื่นฟ้องหมิ่นประมาทดีเจแมนสามีใบเตยนะช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เกิดเรื่องระหว่าง พี่หนุ่มกรรชัยกับฟิล์มก็เป็นประเด็นมากมายทีนี้เนี่ยฟิล์มเนี่ยเขายื่นเลยนะต้องการให้ศาลพิจารณาตัดสินนะคะในคดีหมิ่นประมาทเพราะว่าเขาอ้างว่าอย่างนี้เขาบอกว่าคุณแมนเนี่ยให้สัมภาษณ์ทั้งในรายการแฉของมดดำและก็ในรายการของพี่หนุ่มกรรชัยว่าถูกเรียกรับเงิน14ล้านเพื่อช่วยเหลือในคดี forex3d แม้จะไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นฟิล์มแต่คนก็พุ่งเป้าแล้วก็ใช้ตัวย่อต่างๆเนี่ย และเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลา ใกล้เคียงกันอ้างว่าเป็นฟิล์มสุดท้ายนะคะศาลอาญารัชดาเดือดร้อนลงบัลลังก์ค่ะนัดทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันนะคะตามกระบวนการของศาลเลยซึ่งทั้งคู่เนี่ยตอนเดินเข้าไปเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งขอโทษคือฟิล์มมาพูดเนาะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเจรจากันภายในเข้าใจผิดก็ยินดีจะยกฟ้องถอนฟ้องในขณะเดียวกันดีเจแมนที่จะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเพื่อที่จะมาฟังมาพูดมาเล่าว่าตัวเองเจออะไรสุดท้ายก็มีการเจรจาไกล่เกลี่ย3ชั่วโมงนะคะจบกันด้วยดีเจรจาถอนฟ้องแต่ประเด็นที่บอยจะเล่าวันนี้เนี่ยมันก็คือกระบวนการหลังจากนั้นก็คือมีการให้สัมภาษณ์หลังจากเสร็จสิ้นการไกล่เกลี่ยเนาะแล้วดีเจแมนเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ แมนเนี่ยก็น่ารักแหละบอกว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยไม่สามารถพูดได้อะไรที่จบก็อยากให้จบให้สบายใจและที่สำคัญคือลูกสาวกำลังโตเป็นหัวหน้าครอบครัววันนี้ต้องหารายได้สงสารภรรยาภรรยาก็คือใบเตยสุธีวันที่ร้องไห้บอกไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
ใบเตยเนี่ย เมื่อวานซืนเนี่ย ร้องไห้อยู่ที่อ่างอาบน้ำแล้วก็บอกว่าแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่ง มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟแบบความจริงผมไม่ควรเล่าหรอกแต่ว่าผมจะบอกว่าโรคซึมเศร้าของเขามันหนักมากๆ
นั่นคือประเด็นที่ไม่ได้ถูกขยายเพราะว่าวันนั้นคนไปโฟกัสที่คดีฟิล์มถอนฟ้องแมน แต่วันนี้สิ่งที่บอยจะเล่าเป็นเรื่องที่จะเล่าเรื่องของชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ พี่บอย ไม่อยากให้ทุกคนเอาทุกเรื่องรวมกันนี่พูดก่อนหลายคนชอบไม่ชอบมีเรื่องของความดราม่ามีเรื่องของ emotional ความรู้สึกพฤติกรรมก่อนนี้อะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่พี่บอยเป็นนักข่าวบันเทิงที่ทำข่าวมาค่อนข้างจะก็นานนะ25 ปี เราเห็นใบเตยตั้งแต่ลมหายใจแรกในวงการบันเทิงสิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนก็คือดราม่ามีสั้นเสมอหูถ้าไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูว่าใบเตยอะไรประมาณนี้เซ็กซี่วับวับแบมแบมก็ถูกวิจารณ์ แล้วช่วงหนึ่งก็มีข่าวเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างฟิล์มรัฐภูมิกับใบเตยซึ่งทั้งคู่เนี่ยเท่าที่พี่บอยจำได้นะไม่เคยยอมรับว่าเป็นแฟนกันแต่เขาก็สนิทสนมกันซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนั้นก็มีคดีพัวพันกับ forex3d ซึ่ง แมนใบเตยเขาแต่งงานกันก็มีคนไปจับจ้องเรื่องของเปิดแอร์ให้กระเป๋าแบรนด์เนมชีวิตหรูหราอะไรต่างๆมากมายและก็เข้าไปพัวพันในคดีและสุดท้ายก็ต้องไปสู้นะใช้คำว่าสู้คดีในเรือนจำ เพราะว่ามันเป็นคดีที่กระทบกับประชาชนหลายหลายต่อหลายคนเป็นคดีใหญ่ ใบเตยก็ไปอยู่ในเรือนจำหญิงนะพี่แมนสามีก็ไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะแต่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาดังนั้นก็ต้องสู้คดีในเรือนจำ ผ่านกระบวนการ1 ปี 2 ปีมากมายเนาะสุดท้ายใบเตยออกมาก่อน ใส่กำไล ข้อเท้า ออกมาสู้คดีนอกเรือนจำมาทำหน้าที่แม่ช่วงที่แมนและใบเตยเนี่ยไปศาลและไม่ได้กลับออกมาเพราะว่าศาลสั่งให้ควบคุมตัวในเรือนจำเพื่อสู้คดีเนี่ยลูก2 ขวบโดยประมาณเพราะฉะนั้นชีวิตของใบเตย ผ่านอะไรมาเยอะมากและวันนี้ที่เราพูดอยู่เนี่ยมันชัดเจนเนาะว่าศาลยกฟ้องใบเตยและแมนในคดี Forex ทั้งคู่ไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดอันนี้ชัดเจนนะคะศาลท่านพิจารณาเลยว่าจากหลักฐานคดีต่างๆมันเห็นที่มาของเงินของใบเตยเห็นที่มาของเงินของแมนและพิสูจน์ได้ว่าเงินนั้นไม่ได้เกี่ยวข้อง กับ forex3d แม้จะมีความสัมพันธ์กับอภิรักษ์ว่าแมนกับอภิรักษ์เคยคุยกันเคยไปกินข้าวด้วยกันแต่มันก็เชื่อมโยงไม่ได้นะคะให้เห็นว่าเขามีส่วนกับการฉ้อโกงประชาชนอันนี้คือภาพใหญ่ทีนี้ที่จะโฟกัสที่จะเล่าก็คือ ชีวิตของใบเตยเนี่ยก็ป่วย ไม่ได้ป่วยกายแต่ป่วยใจวันที่เดินเข้าไปเนี่ยไปศาลเนี่ยไม่คิดว่าจะไม่ได้ออกมา แล้วก็ใช้คำว่า เป็นโรคซึมเศร้าตั้งแต่อยู่ในเรือนจำต้องประคับประคองความรู้สึกกอบกู้ชีวิตให้มีลมหายใจให้ได้เพราะว่าคนข้างนอกก็คือลูกสาววัยเพียง2 ขวบต้องต่อสู้เนาะทีนี้เนี่ยสิ่งที่พี่บอยจะเล่าก็คือแมนเนี่ยพูดชัดเจนว่า keyword นะภรรยาผมก็คือใบเตยเนี่ยร้องไห้ในห้องน้ำ
ก็ยังยืนยันคำเดิมว่า
บอกไม่อยากมีชีวิตอยู่ซึ่งอันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆพี่บอยเชื่อว่า ใบเตยเป็นตัวกลางนะก็คือใบเตยคงไม่อยากค้าความค้าคดีแล้ว
ไม่มีครับก็ อยากใช้ชีวิตอยาก วันเนี้ย
ฟิล์มรัฐภูมิก็เป็นพี่ที่รู้จักมักจีคุ้นเคยกันสนิทสนมแล้วใบเตยก็เคยออกตัวตั้งแต่เกิดเรื่องที่รู้ว่าสามีกับฟิล์มรัฐภูมิมีการเผชิญแต่เผชิญออกสื่อทั้งสองคน
วันนี้ ที่เดินหน้าออกรายการ พูดหลายๆเข้าใจว่าวันนี้ เรา เป็นระบบเก่า นะครับไม่ว่าจะเป็นศาลชั้นต้นท่านยกฟ้องเรามาแล้วหรือคนก็ยัง
แล้วก็มีการเชื่อมโยงถึงกันใบเตยก็ไม่สบายใจเพราะว่า
ไม่เชื่อเรา 100% อยู่เราก็พยายามจะเดินหน้าทำงาน
พี่บอยก็มองว่าการที่แมนอาจจะถอย
เขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วเดี๋ยวฟังจากพี่แมนดีกว่า
และการที่ฟิล์มก็ถอยอาจจะเป็นเพราะว่ารู้ว่าคนกลางซึ่งชื่อใบเตยสุธีวันเนี่ยก็ป่วยอยู่แล้วแล้วก็ต้องมาเผชิญกับเรื่องแบบนี้อีกก็เหมือนว่าคลายไปเปราะหนึ่งเข้าใจใบเตยเรื่องทุกเรื่องสภาพจิตใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะพี่บอยเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เคราะห์กรรมเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการความรู้สึกเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยใบเตยก็ป่วยตั้งแต่อยู่ในเรือนจำอย่างที่ใบบอกเนาะรู้ทั้งรู้ว่าตัวเองไม่ได้กระทำผิดต้องต่อสู้ต้องพิสูจน์ให้สังคมที่ตราหน้าว่าเธอผิดโดยที่เธอไม่ได้ผิดเนี่ยอันนี้พี่บอยพูดชัดนะเพราะศาลตัดสินแล้วนะว่าเขาไม่มีความผิดแต่ใบเตยต้องสู้ในเรือนจำกว่าจะได้รับพิจารณาคำพิพากษา
ก็อย่างที่บอกครับผมก็ ช่วยเหลืออย่างเดียว พอเขาได้รู้ความจริงอะไรหลาย ๆด้านไปเขาก็ได้รับฟังของผมบ้างนะครับ ก็แค่นั้นเองแต่ผมไม่ลงรายละเอียดเพราะผมบอกพี่แล้วว่าผมลูกผู้ชายพอ แล้วผมไม่เคยพูดทำร้ายใคร ความจริง
ให้ยกฟ้องจากศาลท่านเนี่ย กินอยู่ในเรือนจำเท่าไหร่ คิดถึงลูกสาวอย่างไร ลูกสาวก็ต้องอยู่แบบไม่มีพ่อเพราะพ่ออยู่เรือนจำหนึ่งแม่อยู่ในอีกเรือนจำหนึ่งตอนนั้นชีวิตครอบครัวมันพังไปหมดเลย ลูกก็โตขึ้นทุกวัน ทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ พี่บอยเล่าให้เห็นเลยว่า นี่คือปัญหาที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเครียด แต่มันเป็นเรื่องของความทุกข์ที่สะสมหนักๆทำให้เคมีความสุขในสมองเนี่ยมันต้องหลั่งเยอะ เมื่อเคมีความสุขในสมองหลั่งเยอะๆๆๆเพื่อ balance ความสุขของร่างกายไม่ให้เป็นบ้า มันก็ทำให้ร่างกายผลิตเคมีความสุขไม่ทัน เมื่อไม่ทันปุ๊บเคมีความทุกข์มันเยอะ ก็มันทุกข์จริงๆอ่ะ มันทุกข์เพราะว่าห่วงลูก มันทุกข์เพราะว่าคนตราหน้าว่าเป็นคนโกง มันทุกข์เพราะอยู่ในเรือนจำมันทุกข์เพราะใช้ชีวิตลำบาก มันทุกข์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 ออกมาแล้วก็ยังทุกข์ งานก็ไม่เหมือนเดิม เงินก็ไม่เหมือนเดิม คนก็ยังไม่เข้าใจ สามีตัวเองกับพี่ที่รู้จักมีปัญหาคดีความกัน เพราะฉะนั้นทั้งหมดมันคือความทุกข์ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าเป็นห่วงมากๆ ก็คือความรู้สึกของใบเตย ซึ่งพี่บอยมองว่ามันไม่ใช่แค่คนรอบข้างจะต้องให้กำลังใจเท่านั้นนะคะ ให้กำลังใจอย่างเดียวหรือคุณที่ดูอยู่แล้วเป็นคนที่ฟังพี่บอยแล้วเข้าใจสิ่งที่ใบเตยเกิดเนี่ยคำว่าเข้าใจคงไม่พอ มันต้องถึงขั้นเห็นใจ เข้าใจและเห็นใจเนี่ย สำคัญมากๆนะ ดังนั้นวันนี้ใบเตยต้องกินยา ยาที่ใบเตยกินพี่บอยคิดว่าเหมือนกับที่พี่บอยเคยกินในก่อนหน้านี้ก็คือยาต้านเศร้า ยาต้านเศร้าก็จะช่วยทำให้คนที่เป็นโรคซึมเศร้า ที่เคมีในสมองเนี่ยมาหลั่งความสุขจนผลิตไม่ทัน แล้วมันทำให้เคมีไม่ balance เนี่ย แท่งความสุขกับแท่งความทุกข์มันไม่สมดุลกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นโรคซึมเศร้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนเห็นนะว่า ชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยในความหรูหราเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าปลายทางหรืออนาคตจะเป็นยังไง แต่ใบเตยเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ชัดเจนเนาะว่า การอยู่ในทางสายกลาง การอยู่ในความพอดี และการอยู่ในจังหวะชีวิตที่ต้องบริหารแบบใบเตยเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเนาะใครจะคิดอะเธอว่าซุปตาอย่างใบเตย ซึ่งโด่งดังในยุคหนึ่งในปีประมาณ 2550 กว่า60เนี่ยมันจะมาถึงจุดนี้นะ สิ่งที่แมนพูดเนี่ยพี่บอยเห็นภาพเลย เพราะว่าพี่บอยเข้าใจนะหลายคนอาจจะบอกว่าอุ้ย ป่วย เรียกร้องความเห็นใจหรือเปล่าพี่บอกเลยอะไม่นะการเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคที่ หลายๆคนไม่รู้จัก เป็นโรคที่คิดไม่ถึงว่ามันจะรุนแรงเนาะอย่างพี่บอยเนี่ยเล่าเลยเนาะว่าเป็นโรคซึมเศร้าระยะที่ 2.5 ไอ้คุณหมอบอกนะ ซึมเศร้ามี 3 ระยะ ก็พูดได้ง่ายว่าซึมเศร้าอยู่ในภาวะของพี่บอยที่เป็นในอดีตเนี่ย ค่อนข้างรุนแรง และเมื่อเป็นค่อนข้างรุนแรงปุ๊บเนี่ยเราจะสิ้นหวังกับทุกๆอย่าง ชีวิตมองไปอ่ะมันจะสิ้นหวังหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่แมนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเนาะบอกว่าภรรยาร้องไห้ในห้องน้ำแล้วบอกว่าไม่อยากมีชีวิตแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนนะคะว่า นอกเหนือจากเงินทองแล้ว ชีวิตของใบเตยณเวลานี้สำคัญมากๆ มีเงิน เท่าไหร่ ก็ไม่สามารถ ที่จะประคับประคอง ให้คนหายจากโรคซึมเศร้าได้โรคซึมเศร้าต้องเจอหมอต้องบำบัด ต้องหาวิธีการนะเปลี่ยนสภาพแวดล้อม
คืออย่างเงี้ยวันนี้บริบทวันนี้ครับ
อยู่ในภาวะที่ไม่ได้เจอเรื่องเดิมๆที่กระตุ้นให้เกิดความซึมเศร้า
ต้องเข้าใจก่อนว่า ผมมา ไกล่เกลี่ยในเรื่องที่เขาฟ้องผม
อย่างใบเตยที่พี่บอยพูดเนี่ยพี่บอยไม่ได้หมอนะแต่เดาจากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเป็น
นะครับในข้อหาหมิ่นประมาท อะไรอย่างเงี้ยวันนี้มันจบเรื่องนี้ แต่ที่ผ่านมาผมพูดอะไรไว้ก็เหมือนเดิมมันยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
มันอยู่ในบรรยากาศที่ถูกกดทับถูกดูถูก สังคมกดดันไหนจะเรื่องเงินทองไหนจะเรื่องชีวิตและอีกมากมายซึ่งเราไม่ใช่ใบเตยเราไม่รู้เพราะวันนี้พี่บอยก็อยู่ในจุดที่อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังนั่นแหละว่าการที่ฟิล์มรัฐภูมิและการที่แมนสามีของใบเตยเนี่ยไกล่เกลี่ยจบปัญหาคดีความเนี่ยพี่บอยเชื่อว่านี่ก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยที่จะทำให้ใบเตยสบายใจขึ้น หลายคนอาจจะไม่ได้ชอบใบเตยแต่พี่บอยบอกได้เลยเนาะนี่ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้ชีวิตนะคะจากเด็กต่างจังหวัดปากกัดตีนถีบเข้าสู่การเป็นนักร้องเข้าสู่การเป็นดาราการเป็นซุปตาเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นอาจจะเป็นแค่บางส่วนบางตอนที่เขาถูกเลือกหรือเราถูกเลือกให้เห็น แต่สำหรับใบเตยในมุมของพี่บอยแล้วเธอก็เป็นคนที่ สู้ชีวิตเนาะรักคุณพ่อรักคุณแม่ สู้เพื่อครอบครัวอย่างกรณีของ forex3d ที่เกิดขึ้นพี่บอยก็เชื่อว่านี่ก็เป็นตัวอย่างพิสูจน์ให้เห็นถึงความจริงเนาะว่าสังคมเนี่ยพิพากษาเราได้เสมอโดยเฉพาะคนดังๆสังคมมักจะเอาเรื่องที่เป็นเปลือกหรือสิ่งที่เขาเห็นเพียงบางส่วนมาตัดสินชีวิตของคนคนหนึ่งได้ทั้งหมดเลยนี่คือใบเตยใบเตยก็ถูกสังคมส่วนใหญ่ พิพากษาตัดสินโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงและไงสุดท้ายศาลก็ยกฟ้องเป็นภาพที่มันชัดเจนที่สุดนะว่า ใบเตยไม่แปลกที่จะเดินทางมาถึงการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นโรคซึมเศร้ามีคนรอบข้างดีก็ไม่หาย ถ้าปัญหาหรือเรื่องราวมันซ้ำๆและมันทำให้เราบริหารจัดการความทุกข์ไม่ได้เคมีในสมองมันจะหลั่งผิดปกติ เมื่อเคมีหลั่งผิดปกติ balance ไม่เกิดขึ้นเนี่ยร่างกายก็จะเข้าสู่ภาวะเสียสมดุลทางเคมีในสมองซึ่งมันเรียกว่าโรคซึมเศร้าอันนี้พี่บอยสรุปจากที่คุณหมอรักษาพี่บอยนะพี่บอยก็เป็นและบอยหายแล้วกินยาไปเกือบ2 ปี แล้วก็รักษาใกล้ชิดกับคุณหมอช่วงท้ายย้ำเนาะใครที่มีคนรอบข้างผิดปกติเศร้ากว่าปกติเครียดผิดปกติ อยากให้ไปพบจิตแพทย์นะคะ นี่คือโอกาสที่เราจะสามารถช่วยคนที่อาจจะไม่ได้รู้ตัวว่าเป็นโรคซึมเศร้าเพราะเวลาเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยทุกๆเสี้ยววินาทีคือชีวิตพี่บอยไม่อยากลงรายละเอียดเนาะมันเป็นการกระตุ้นบางอย่างแต่ว่าพี่บอยคือคนหนึ่งที่ในวันที่ดิ่งดาวเนี่ยเห็นเชือกไม่ได้ เห็นสะพานลอยไม่ได้ เห็นบันไดเลื่อนสูงๆแล้วมองลงไปข้างล่าง ไม่ได้ไม่สามารถจอดรถบนตึกสูงๆได้ เพราะเรารู้ว่าชีวิตเราเนี่ย มันมีตัวอีกตัวหนึ่งที่จะสั่งให้เราทำในสิ่งที่มันไม่ดี หรือทำในสิ่งที่เราคิดไม่ถึง เพราะฉะนั้นคนเป็นโรคซึมเศร้ามันเป็นอะไรที่รุนแรงกว่าที่หลายๆคนคิด พี่บอยฝากเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเนาะจากเรื่องคดีสู่เรื่องใบเตยที่เป็นโรคซึมเศร้าและฝากทุกคนนะคะ โรคซึมเศร้า ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด และถ้าเป็นซึมเศร้าแล้ว อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้นะคะพี่บอยเป็นคนหนึ่งที่สู้กับโรคซึมเศร้า เราเป็นโรคซึมเศร้าเราต้องยอมรับตัวเองก่อนและสู้ค่ะ แล้ววันหนึ่งเราจะมีรอยยิ้มวันหนึ่งเราจะสู้กับ โรคซึมเศร้าซึ่งมันอยู่ในตัวเราสองตัวมันสู้กันอยู่ เมื่อไหร่ที่ตัวดีเราอ่อนแอ ตัวร้ายมันจะสั่งให้เราทำอย่างที่เราคิดไม่ถึงค่ะ นี่คือเรื่องราวของจริงใจเล่านะคะไม่รู้เกี่ยวกับวงการบันเทิงหรือเปล่า แต่พี่บอยเล่าภาพใหญ่ ๆ และนำมาสู่เรื่องเล็ก ๆ และนำมาสู่เรื่องที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าโรคซึมเศร้ามันใกล้ตัวเรากว่าที่คิด นี่คือเรื่องของจริงใจเล่าวันนี้นะคะ ช่วงท้ายพี่บอยขอบคุณผลิตภัณฑ์นะคะพาแคเบซี่ย้ำนะคะ ครีมเปลี่ยนสีผมตัวนี้ซื้อได้ในเซเว่นก่อนอัดรายการไปซื้อของนะ แล้วเห็นแล้วในเซเว่นมีนะคะ จะอยู่ใน shelf นะที่เป็นความงาม โซนแบบยาสระผม โซนครีมเปลี่ยนสีผมเข้าไปดูนะคะผ้าแคเบซี่ Natural Hair Color Cream ค่ะ มี 8 สีเด่นๆ สวยๆ คุณไปเลือกเลยตั้งแต่น้ำตาลอ่อนจนถึงน้ำตาลเข้ม แน่นอนปิดหงอกได้แล้วทำเองได้นะคะในราคาประมาณ 59 บาท ที่สำคัญคือทำแล้วสีมันจะชัดสวย ติดทน 12 สัปดาห์ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 5 ชนิด ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็น เพราะเขาไม่ใส่แอมโมเนียนะคะ และที่สำคัญก็คือมันเป็นการบำรุง เอาธรรมชาติมาบำรุงเส้นผมเราตั้งแต่ตอนทำและหลังทำนะ ในหนึ่งซองเนี่ยทำเองได้เลย เขาจะมีวิธีการทำมีอุปกรณ์บางส่วนมาให้เราทำเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ย้ำนะ ซื้อได้ในเซเว่นซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าซูเปอร์ ซื้อได้ในร้าน beauty ทั่วประเทศ ซื้อได้จากการ search พาแคเบซี่ พี่บอยปักตะกร้าไว้ พี่บอยส่งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ คุณก็เข้าไปกดลิงก์เลย นี่คือผลิตภัณฑ์คุณภาพอีกตัวหนึ่งในเครือฟาเกอร์ไทยแลนด์อยากให้ทุกคนได้ใช้ อยากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจนะคะ ดีกว่าที่คนคิดแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนี่คือ จริงใจเล่าวันนี้ขอบคุณครับ